ว่ากันถึง 7 วิธีที่เราจะใช้ฝึกหัดเพื่อพัฒนาตัวเองจากคนขี้อายให้กลายเป็นคนกล้า ลองทำกันดูนะครับ
'Cause I'm really in love with you when I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ ณ เวลานี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจำกัดให้มันออกไปจากตัวเราเสีย โดยเฉพาะพื้นฐานแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยมักเป็นการทราบไหมฮะ เรื่องอะไร นั่นคือเรื่องความขี้อายครับ ลองถามตัวเองดูเหอะว่าเราเนี่ยเป็นด้วยไหม ความขี้อายนี่ไม่เกี่ยวกับเก่งไม่เก่งนะครับ มีเยอะแยะไปคนเก่งแต่กลับขี้อาย ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูด ไม่กล้าอธิบาย ใครเขาให้แสดงความคิดเห็นอะไรก็มักจะขวยเขินที่จะ action ก็ทำให้หมดความสง่างามไปเยอะเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอฮะ คนขี้อายเนี่ยก็มักจะพลาดโอกาสดีๆ หรือว่าจะทำอะไรก็มักไม่ทันเพื่อนฝูง โดนก็เอาไปกินซะก่อน คราวนี้ลองมาดูกันบ้าง ถึงวิธีที่เราจะฝึกเพื่อใช้ในการแก้นิสัยขี้อาย มีด้วยกัน7แบบครับ เอาไปหัดทำดูนะฮะ อันแรกเลยก็คือไปที่ไหนเราก็เดินไปนั่งแถวหน้าเข้าไว้ ไปช้าไปเร็วไม่รู้แหละ ปรีไปด้านหน้ามองหาที่นั่งไว้ก่อนเลย เจอแล้วนั่งเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจใคร ฝึกให้ชินนะฮะ เห็นไหมครับ ปกติแล้วคนส่วนใหญ่ไปก่อนแท้ๆ แต่ก็มักจะไปนั่งกระจุกตัวอยู่หลังห้อง แล้วเมื่อไหร่จะเป็นคนกล้าได้ไง อันที่สองก็ต้องฝึกให้เป็นนิสัยก็คือหัดยิ้มให้ง่าย สร้างนิสัยให้เลยครับ เจอใครยิ้มเขาไว้ก่อน พ่อสอนไว้ คนยิ้มเก่งเนี่ยมันแสดงความเป็นมิตรฮะ เห็นแล้วน่าคบหาสมาคม <laughs> แต่ไม่ใช่ยิ้มทั้งวันแบบไม่มีเหตุผลนะครับ และอีกเรื่องก็คือเวลาพูดคุยกับใคร ให้เราสบตาเขาเข้าไว้เหมือนกัน ต้องกล้าสู้หน้าประสานสายตากันนะครับ อันเนี้ยมันบ่งบอกถึงความจริงใจด้วย อย่าไปทำหลุกหลิกหลบตาเหมือนว่ามีพิรุธนะฮะ และอันที่สี่ก็คือมีอะไรให้ออกความคิดเห็นกับเขาบ้าง ต้องมีตัวตนด้วยครับ ไม่ใช่ฟังเขาอย่างเดียว อันนั้นมันคุณสมบัติของผู้ตามแล้วนะฮะ และอันที่ห้าก็คือเราต้องเป็นนักอ่านนักเรียนรู้ เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนรอยหยักในสมองครับ มีเรื่องไปคุยไปแสดงความคิดเห็นกับเขาได้ เพราะว่าก็มีหลายๆเหมือนกันฮะ ที่ไม่กล้า เพราะว่าไม่รู้ยังไง ก็เลยเฉยๆไปซะก่อน สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนขี้อายโดยอัตโนมัติ และอันที่6 เวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ให้เรากระฉับกระเฉงเร่งฝีเท้าให้มากกว่าปกติสัก 25% ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา บุคลิกแบบนี้แหละครับ เสริมให้เรากล้าดีนักแล และอันที่7 ให้เราหัดพาตัวเองเข้าสังคมบ้างฮะ การมีเพื่อนฝูงมีสังคมเนี่ยก็เป็นการฝึกหัดให้เรารู้จักการวางตัวเมื่ออยู่ในคนหมู่มาก ทำให้เกิดพัฒนาการความกล้าที่จะแสดงออกมากกว่าพวกที่ชอบหลบหลีกปลีกวิเวกไม่สมาคมกับใครนะฮะ ทั้ง7วิธีที่ว่ามาเนี่ยก็ลองเอาไปหัดทำดู ฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆไม่นานหรอกฮะ ผู้กล้าคนใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาเองแบบไม่รู้ตัว โอเคนะครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์